ค่ะคลิปนี้นะเนจะมาตอบคำถามแฟนคลับที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำดีท็อกนะซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่าอยู่ในเมืองอยู่ในตึกอยู่ในที่ที่ไม่สามารถทานผักปลอดสารได้แล้วก็มีปัญหาเรื่องของท้องผูกขับถ่ายไม่ดีนะคะก็เลยสนใจที่จะทำดีท็อกเพราะว่ามันประหยัดเนาะถ้าเทียบกับการกินไฟเบอร์หรือว่าการกินแบบพวก ยาเขาเรียกว่าอะไรยาถ่ายแบบนี้เพราะมันทำให้ ลำไส้อาจจะมีปัญหาได้ถ้าเราทานยาถ่ายบ่อยๆนะคะแต่การทำดีท็อกนะคะเพื่อนๆมีคนถามว่าใช้เกลือดำทำได้ไหมได้นะคะใช้เกลือดำก็ได้หรือถ้าไม่มีเกลือดำใช้น้ำกับน้ำอุ่นได้นะซึ่งเนเนี่ยอยากจะมาแชร์เนื่องจากที่เนไปพักที่โรงแรมหรูกลางเมืองนะคะเนก็พก ขวดทำดีท็อกไปด้วยแล้วเนก็ใช้น้ำอุ่นนี่แหละค่ะน้ำอุ่นๆไม่ต้องอุ่นจัดนะคะอุ่นชนิดที่ว่าเรา เราไม่อุ่นมากอะค่ะประมาณอุณหภูมิร่างกายเนาะเพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยดีมากเลยค่ะเพื่อนๆก่อนที่จะทำเราก็ดื่มน้ำอุ่นไปสักสามแก้วนะแล้วเราก็ใช้น้ำอุ่นเนี่ยทำซึ่งการทำของเนเนจะใช้ประมาณแปดร้อย แปดร้อย มิลลิลิตร เท่านี้นะคะแล้วเวลาทำเนจะบอกให้ถ้าใครที่อยู่ในคอนโดเล็กๆหรืออยู่ในห้องเล็กๆแบบไม่สะดวกอย่างเงี้ยเพื่อนๆเข้าห้องน้ำไม่ต้องนอนก็ได้มันมีท่าที่ไม่ต้องนอนนะคะเพราะว่าเราสามารถยืนได้เรายืนอันนี้มันจะเป็นปุ่มล็อกเนาะสมมุติว่าเราเนี่ยใส่น้ำลงไปแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ ล็อกเอาไว้ก่อนแล้วเราก็ใช้แชมพูหรือสบู่เนี่ย ทำให้มันลื่นๆแล้วเราก็เสียบก้นไปนะแล้วเราก็ปล่อยแล้วเราก็ยกอันนี้ขึ้นขึ้นสูงๆนะคะยกขึ้นสูงๆซึ่ง พอเสียบพอเรายกขึ้นสูงๆแล้วเราก็อั้นไว้วิธีการการยืนทำท่ายืนนะคะเราต้องยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาให้มันสูงเนาะเอาขาข้างหนึ่งต่ำแล้วก็ยกข้างหนึ่งสูงแล้วพอเราอั้นไม่ไหวเราก็เอาอันนี้ลงนะคะมันก็น้ำมันก็ไม่ไหลเนี่ยคือถ้ายืนเวลาที่เราอยู่ในห้องที่ไม่สะดวกไม่สบายไม่กว้างแบบนี้เราก็ทำได้ซึ่งการทำดีท็อกเนี่ยมันดีกว่าการที่เราเนี่ยเก็บอุจจาระเอาไว้แล้วมันเป็นอุจจาระแพะอุจจาระแห้งอุจจาระแข็งมันนำมาซึ่งการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆคืออย่างนี้หลายคนเนี่ยกังวลว่าเราทำบ่อยแล้วมันจะเป็นอันตรายอะไรไหมไม่เป็นอันตรายค่ะมันเหมือนกับการที่เราฉีดน้ำเข้าจมูกล้างจมูกอันนี้มันเป็นการล้างลำไส้นะมันดีกว่าการที่เราเนี่ยไม่ถ่ายนะคะถ้าเทียบกันระหว่างที่ทำดีท็อกกับไม่ถ่ายเลือกทำดีท็อกนะคะแต่ว่าถ้าดีที่สุดถ้าเพื่อนๆอยากขับถ่ายได้เองเพื่อนๆก็ต้องกินไฟเบอร์คือผักปลอดสารกินอาหารที่เป็นกลุ่มกากใยแบบนั้นน่ะมันก็จะดีกับร่างกายแล้วก็ดีทั้งระบบแต่ถ้ามันไม่มีทางเลือกการทำดีท็อกนี่แหละเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะทำให้การระบายพิษของเราออกไปทันทีแล้วก็เร็วแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะก็เนะเป็นห่วงแล้วก็รักทุกคนนะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงและเราเนี่ยแหละต้องเป็นหมอดูแลตัวเองนะคะขอให้ทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะแล้วก็เป็นหมอดูแลตัวเองหมั่นสังเกตร่างกายของเรานะคะโชคดีนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ